แอ๊ดเทวดาครับ เมื่อนี้ท่อหาครับ กำลังแต่งตัวบนฐานครับ เดี๋ยวรอลุ้นรอเชียร์ครับ น้องฟ้าใสครับมื่อนี้มาถือป้ายครับนั่งต่อ ไม่ได้เล่น แอ๊ดเทวดาครับ ขนาดนาหาครับ ค่ายแอ๊ดเทวดาครับ กำลังผูกล็อกหางครับ
จากฐานถือว่าลง ก็ผมไม่ต้องมีการเบิ่งหางนี่บ่ลำบากนะครับบ่ลำบากนะ เพราะว่าเปิดขึ้นเบิด ไม่ กับอากาศดีแล้วนะครับผม
เบิ่งนั่งต่อครับ อาจารย์แอด กำลังผูกล็อกหางครับ สนามคุ้มสเตเดียมครับ เมื่อนี้สิ เอาชัยชนะ กลับเมื่อครับ เมื่อวานนี่แพ้ครับทอ8
กับอดใจรอ รุ่นรอเช็คนะครับ กับทีมงานหลานครูยม
แต่งให้ดีแต่งให้งามครับแต่งให้ได้มาตรฐานครับ
ครับทางศาลกับทีมไปทางทีมงานแอดเทวดานะครับกำลังตกแต่ง อยู่บนฐานนะครับ ทางทีมงานช่างนะครับ
ทีมงานแอดเทวดาครับกำลังสอด
คุยกับมีการเลยนะครับทางมีการมีจตุปัจจัยก็ได้ความสะดวกอยู่ท่าน
ไปต่อ
มีจตุปัจจัยรวมสะดวกอยู่นะครับ แต่ไม่เยอะวันนี้ไม่เยอะมาคุยเอาท่าน ขอทางบังไฟด้วยเด้อ ถามนะขอทางบังไฟนำ เป็นไทเกอร์ กลับมาคุยกับทีมงานเทวดาท่าน คุยเสวนาให้ด้วย
ตอนนี้รอการเจรจาครับ รอเลขกำกับครับแอดเทวดาครับ
เลขใดล่ะเนี่ย60 15คะแนน
360ลาด 415ครับ
ขยับเลยครับ
แอดเทวดาครับ
แบ่งทองครับ เขื่อนพ้นข่าวสารเลยนะครับต่อยันเทวดานะครับแบ่งทอง
ไปหามัน ลำบากใจแค่ไหน
กับไปตรงเป็นเบื้องเดียวนะครับคุยเสวนา กับอึดใจนะครับอึดใจท่าน
60 ลาก
ให้เวลาอึดใจก็คือพอประมาณนะครับ
450ครับ ลาก 415ครับ แอดเทวดาครับ
จำมุดน้ำเลยละท่าน คนเปิดเด้อกับได้เสียต้นนั้นท่าน ให้
106,500 บาทครับ
106,500
แอดเทวดาครับเงินซ่างครับ 106,500 บาทครับ
กับรออีกเดียว เบิ้งดาวเอ้ยอยู่ทั้งฟ้า
3 2 1 ไป
ว้าย ใช่ ล่มแล้วครับ เบิ่งได้ท่านเด้อเบิ่งการ
ถอดองศาลมครับเมื่อนี้ครับ
วางหางวางไปยึดตำแหน่งใดเนี่ย
แอดเทวดา ออกฐานนี่ล่มไปเลยครับงวกงากงวกงากคือสีลำดาบครับแห่งบ่อลำครับ
ออกโตล่มล่ม
กะเหยียดได้กะไปครับแต่ว่าองศานี่
ผมมากหน่อยซ้ำใดติดตาม
ก้มไปเลยครับโมโหว่าสีนมสีไหลได้ซ้ำไหนครับ เขาขี้ฟ้าไปเลยครับ
ยิงทางไกล
ยิงทางไกลไปเลยครับ
เมฆนะครับ
เบิ่งกันไปท่าน
ถอดออกนี่ คล้ายๆกับอ่อนๆครับ
ก้มโน้มมากหน่อยสำใดเบิ่งน้ำกัน
แต่ว่ากะตั้งลำไปได้ครับ
จุดใดมองใดโผล่ออก
ประคองตัวไปได้พอประมาณครับ
กับกรรมการเพิ่นไว้เป้าในตำแหน่งใดเบิ่งกันไป
องศากะพอประมาณครับ แต่ว่าข้อยอดนี่บ่เห็นครับบังไฟเขาเมฆครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว วัดระดับกันเลยครับ
แจ้งเรื่องควันเบิ่ง
ยัง
เห็นควันบ่ด้านซ้ายด้านขวา
บ่มันอยู่ไกลควันอยู่ควันมันอยู่ฝั่งขวาของควันไกลเติมนะครับ
ครับผม
ด้านขวาของควันไกลเติบครับ
ครับนนทชัยก็เห็นอยู่ครับทางตอนนี้ติดกำลังติดสองโตนะครับ
เท่าไล่ไล่เท่าไล่ไล่
เท่าไล่ๆครับเท่าไล่ๆ
ด้านนอกก็เริ่มติดนะครับ รอไปน้ำรอไปน้ำยึดครับ
ตาเป้านี่เรียบร้อยครับบ่เห็นแน่นอน
จุดตกก็อยู่ทั้งเจ้าคนละนะครับ ครับผม
อดเอาอดเอาครับอีก100ครับอีก 100 ก็ได้เกือบครับ
ดูกันไปดูกันไป
เอาแค่เกือบครับเอาแค่เกือบบ่รุ่นหมวกดอก <laughs> เอาแค่เกือบเอาแค่เกือบ
ผมที่เขาตัดกันอยู่ด้านขวากัน เทิงเส้นขาวๆเด้อ ขาวเป็นแจ้งจำๆนั่น ที่เขาเส้นขาว
ขาวมองได้หัวฐานนี่บอก
จักมองได้ละครับสินขาวๆ
เห็นแล้วนะครับพี่น้อง แต่พี่น้องมองฝ่าเป็นเส้นเป็นตั้งสีเท่าๆหน่อยไม่ทันเด้อเส้นที่1 2 3นะครับ ตอนนี้ก็มาเอาฝ่าขาวแจ้งๆแล้วนะครับ
310คะแนนผ่าน
ออกจากขาวแจ้งๆกลับมาเป็นเท่าบางๆนะครับเพื่อนๆนะบ่ไหวนะครับพี่น้อง
อ๋อแพ้ครับแอดมื้อนี้
บ่ไหวนะครับเพราะว่าองศาบ่ได้นะครับ
แพ้อีกแล้วครับมื้อนี้แพ้อีกแล้ว ฟังเวลาสุดท้ายเลยครับแอดเทวดาครับ
ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ต้น335คะแนนครับถูกต้องครับ
335คะแนนครับแพ้ครับแอดครับเป็นกำลังใจให้บางนาครับ
เพราะว่าชัดเจน